Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านด้วยแรงแห่งรักนะ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมพูดชื่อด่านถูกไหม <laughs> น่าจะใช่ โทษทีนะทุกคนคลิปนี้มาดึกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเราไปทำคลิปผิดมา ก็ว่าอยู่ว่าทำไม เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆว่ามันตังหงิดตังหงิดตั้งแต่แบบเริ่มต้นคลิปแล้วครับ อ่ะ ช่างมัน มาทำใหม่ก็ได้ ประชุมตลอดสัปดาห์นะครับ รู้สึกว่าด่านนี้จะดับแมวมนุษย์ทำงานใช่ไหม <laughs> ผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าวะ อ่ะ ใจเสียไปเลยแบบทำมาจะจบคลิปอยู่แล้ว เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นๆ มันทำไมมันคุ้นๆ สุดท้ายก็คือคลิปเก่านั่นเอง ไม่ได้ลบไง กะว่าจะแบบเอาไว้ตัดต่อทำคลิปช็อตนะครับ เรียบร้อยแล้ว ด่านต่อมา นี่ครับ ด้วย อ๋อ แรงงานด้วยความรัก โอเค แรงงานด้วยความรัก ไปด้วยแรงแห่งรักซะละ <laughs> อะไรกันเนี่ย แรงงานด้วยความรักนะครับ มีโอกาสตอบแมวมนุษย์เงินเดือนนะ โอเค น่าจะต้องเอาตองยองเข้าทีมนะ ตองยองอยู่ไหน ลูฟี่ เดี๋ยวได้วิวัฒน์แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ขอตามเก็บผลไม้สีแดงอีกนิดนึงนะ อีกตัวหนึ่ง เราจะเอาตัวไหนเข้าทีมดี เอานี่ไปแทงดีกว่าเนาะ แทง3ตัวพอไหวไหม มิชิล3ตัวไม่ใช่แทง3ตัวนะครับ เพื่อนร่วมงานไม่ทำงาน กินแรงเหรอ แบบนี้คบไม่ได้นะ เพื่อนร่วมงานไม่ทำงานแล้วปล่อยให้เราทำงานคนเดียวไม่โอเคนะ บอกเลย ชีวิตจริงเคยเจอมาแล้วครับ ไม่ทำงานนักใช่ไหม ได้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมา เครียด คลายเครียด ทำงานเสร็จแล้วทำอะไรทุกคน กิน กลับบ้านมากินดูการ์ตูนนะ เล่นเกมครับ วิธีคลายเครียดของผมนะ ช่วงที่แบบไปทำงานมา ปี2ปีนะครับ ตบมันเลย นั่นแหละ มันง่ายกว่าที่คิดนะ <laughs> เนอะ รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิด มันมีกี่ด่านเนี่ย เกมนี้ เพนกวิน เพนกวินเนิร์ด ใส่แว่น และใส่เดี่ยวได้เปล่า ตึงโป๊ะพาม <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ต้องใช้เอฟเฟกต์เอง งานในด้านความมั่นคงทางการงานอ่ะโหชื่ออย่างยาว งานในด้านความมั่นคงทางการงาน ผมว่าด่านนี้น่าจะเหมาะกับมือใหม่นะเอาจริงๆ ไม่ยากนะครับ เล่นได้เรื่อยๆเพลินๆ พอดีคลิปนี้ผมทำไว้พักใหญ่แล้วแหละ แล้วก็ มาเปิดคลิปเก่าไงเฮ้ยคลิปนี้เราทำไปแล้วแล้วคลิปต่อไปเราทำหรือยังวะอ๋อคลิปนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวด่านมันจะหายไปซะก่อนนะ อย่างที่บอกครับ ใครอยากสะสมแมวในคอลเลกชันก็ด่านนี้ก็แจกแมวนะชื่อว่าแมวมนุษย์เงินเดือนนะครับ จ่ายเงินโดยไม่ลาพักโหคุณเป็นแบบพนักงานที่เยี่ยมยอดมากที่ไม่ลาพักเลยโบนัสมาแน่นอนแบบนี้นะ จัดการมันนี่ ไม่แน่ใจว่าด่านนี้มีมงกุฎหรือเปล่านะถ้าสมมติมันมีมงกุฎเดี๋ยวผมเล่น แบบว่า จาก1มงกุฎไปถึง4มงกุฎเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าด่านมันใช้เวลาไม่นานเห็นปะมันเล่นง่ายนะครับ เล่นแบบ4มงกุฎไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเห็นความยากอีกทีในด่าน4มงกุฎนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีเงื่อนไขของมันเองนะ คือถ้ามันมีเงื่อนไขมันก็จะรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องฟิกตัว ใช้ได้เฉพาะแรงที่จำกัดเท่านั้นนะครับ คุณค่าในนาทีสุดท้าย ทำไมจะลาออกเลย ฮะ นาทีสุดท้ายที่อยู่ในบริษัทแบบนี้เหรอ ไปเลยแคนตบ จริงๆต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งนะครับที่บอกไว้ว่าพี่ หนูขอถามหน่อยค่ะ ผมขอถามหน่อยครับประมาณนี้นะ แคนทำไมตบแล้วไม่ได้เงินคะ โอเคหลังจากนั้นเราก็เลยได้ทราบว่า แคนเวลาตบแล้วได้เงิน เราก็เลยไม่ค่อยเอาออกจากทีมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาตบทีเงินพุ่งมากเห็นมันขึ้นไป 4,000 เมื่อกี้ เฮ้ยแต่นี้มีธาตุดำว่ะ เอาจริงกอริลล่าทุกสายพันธุ์นะไม่ว่าจะธาตุไหนก็ตาม เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก นะ อย่าปล่อยให้มันแบบ ทำลายกองทัพเราได้นะครับป้อมแตกกันเลยทีเดียว ยิ่งกอริลล่าอาโกะนี่คือเอ้ยอะไรอะสไตร์อยู่ เฮ้ยเหมือนจบด่านมันได้อะไรมาสักอย่างครับ หมดแล้วเหรอ มีมงกุฎ มีมงกุฎแบบนี้ก็ลุยกันต่อเลยทุกคนด่านเดิมนี่แหละ ยังไงเนาะได้อันไหนมา นี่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 เลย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  ปัดกลับมา นี่ครับออกเป็นรูปเพนกวิน อยู่ในแคตตาล็อกเดียวกับไอ้นี่นะ โอเค ได้แค่เหรียญตาไว้ชื่นชมเฉยๆ เล่นกันต่อสิครับรออะไร ทุกคนจริงๆน่ะในแถบทั้งหมดแต่ผมเล่นหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้นะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมเมมผมเต็ม วันหนึ่งผมเล่นหลายคลิปไง แต่ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปแค่นั้นเอง เสียงเศร้าไหม ไม่นะ เดี๋ยวผมลองเอาแมวดาร์คเวเดอร์นะ มาลอง แมวควีน แมวควีน รู้สึกว่ามันมีธาตุดำ เดี๋ยวเราเอาแมวควีนมา ปัดดาบเล่นหน่อย โอ้โห ใช้เหรียญ 1,400 เลยเหรอ เหมือนแมวจะเดินช้าด้วยมั้ง แรกๆเรา น่าเอาแมวรถไฟมาแทนเนาะ พุ่งทีเดียว เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้แมว ตัวนี้หรือยัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไม่ใช้สมบัติดูนะ ดูซิว่า ถ้าผมเล่นจนครบ 4 มงกุฎแล้วเนี่ย เรานะครับจะได้แมว มนุษย์เงินเดือนไหม เห็นเขาว่ามีโอกาส drop ใช่ป่ะ ดูซิว่าจะได้ไหม หรือสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องกดใช้ สมบัติอยู่ดีนะครับ ลุยต่อเลย รีบเลยจ้า 2 มงกุฎนี่เอาจริงนะ ระดับ2มงกุฎเนี่ย ไม่ได้ยากไปกว่าระดับ1มงกุฎเลยนะครับ แต่พอไปถึง3มงกุฎเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ มอนตรงข้ามมัน level up มาหรือเปล่านะ มันเริ่มถึกขึ้น มันเริ่มตีแรงขึ้น ส่วนเลเวล4นะครับ 4 มงกุฎเนี่ย บอกเลยว่าแมวมันก็ up ไม่ใช่สิ มอนฝั่งตรงข้ามมันก็ up level มา มีความถึก มีความแรงมากขึ้น และหนำซ้ำเรายังต้องใช้แมวแค่พิเศษและแร่เท่านั้นด้วยนะครับ ความยากมันก็เลยบังเกิดนั่นเอง ที่ยากไม่ใช่อะไรนะ ยากเพราะว่ามันกำหนดเงื่อนไขมานี่แหละ แต่ผมว่าผมทำได้ปะ ลุยต่อครับ คือวันนี้เลททุกคลิปนะบอกเลย แล้วยังไม่ได้ถ่ายโอนไปที่โทรศัพท์อีกเครื่องไง มันจะได้ไม่เต็ม หรือไม่ก็ลบคลิปอะบางที เดี๋ยวมากลับมาเล่นใหม่ก็ได้ เผื่อใครแบบอยากเห็นนะครับ อยากให้รีวิวด่านแต่ละด่านเงี้ย ก็คลิปช็อตสามารถเข้าไปดูได้นะทุกคน <laughs> อาจจะ มีเสียงพูดบ้าง ไม่มีเสียงพูดบ้างนะครับ เอ๊ะด่านที่แล้วมีไอ้หน้านี้ปะวะ จำไม่ได้แล้วอะ หรือมันเพิ่งมาด่านนี้ ไม่เป็นไร ไอ้หน้าตัวนี้มันเป็นธาตุลอยนะ มันยังไม่ดรอปแมวให้ผมเลยอะทุกคน จะด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย ดาร์คเวเดอร์ไม่ใช้นะครับ เปลี่ยนดีกว่า ตัวที่น่าจะได้ใช้ก็ เอาแมวรถไฟดีกว่านะ กระแทกมันไปเลย ยังหาด่านร่างจริงไม่ได้เลย มันด่านชื่ออะไรนะ อ๋อมันไอด่านหน้ากากปีศาจใช่ไหม อะไรแดงเดือดสักอย่างมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โหแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาด่านนี้ให้รอดก่อน คุณค่าในนาทีสุดท้าย อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วนี่ นี่เป็นไงกระแทกทีตายเลยแถมเลือดขึ้น เอ้ยแถมเงินขึ้นด้วย มา เอ้ยแมวรถไฟมัน <laughs> จริงๆมันไม่ใช่แมวรถไฟใช่ไหม มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คอสเพย์รถไฟ แต่ว่าข้างในอ่ะมีแมว4ตัว <laughs> 4หรือ5ตัวนับเป็น หนึ่งสองสามห้าตัว5ตัวเออ แล้วก็ช่วยกันวิ่งนะครับ วิ่งไปกระแทก มาเซ่มา 2มงกุฎก็สำหรับผมไม่ยากนะ แล้วก็คือผมเล่นด่านนี้เพื่อที่จะเก็บอาหารแมวด้วยนะครับ ให้ได้ 3,000 เนาะ ต่อไป แรงงานด้วยความรักนะครับ ช่วยกันจำชื่อด้วยนะ <laughs> เปิดมาอะไรนะ แรงงานแห่ง เอ้ย ด้วยแรงแห่งรักซะงั้น เวรกรรม ตอนนี้3มงกุฎแล้วนะครับ โอ้ชนทีเดียวป้อมแตกเลยเหรอ แต่ว่าแมวรถไฟนี้มันเป็น rank super rank เอ้ย super rare นะครับ ดังนั้นเลเวล4ดาวแบบเนี้ยเลเวล4มงกุฎแต่เราไม่สามารถเอา แมวรถไฟเข้าทีมได้เนาะ เดี๋ยวขอผมแปลงร่างเป็นร่าง3ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็น ผมใช้แมวรถไฟบ่อยขึ้นนะครับ เครียดคลายเครียดมา เครียดจริงๆ <laughs> อาจจะจบคลิปอยู่แล้ว เอ้าทำไมมันคุ้นๆวะ สรุปก็คือทำคลิปซ้ำนั่นเองนะ ดีนะไม่แบบ ดันเรียกว่าอะไรนะด้นไปจนสุดคลิป ฝืนไปจนสุดคลิป เพราะว่ามันคุ้นไง แล้วก็ว่ารู้สึกมันคุ้นๆ งานในด้านความมั่นคงทางการงาน ไป ใกล้จะถึง4ดาวนะทุกคน พอ4ดาวนี่แหละมันจะรู้สึกว่าเล่นยากมากขึ้นนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมน่าจะจบด่านนี้ได้เพราะว่า แลดูแล้วมันไม่ได้ยาก ใช่ นอกจากจะมาลุ้นแล้วว่าผมจะผ่านได้ไหมนะ ต้องมาลุ้นกันอีกว่าไอ้แมวมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันจะ drop ให้ผมตอนไหน <laughs> มันชื่อแมวมนุษย์เงินเดือนป่ะ หรือแมวพนักงาน ใกล้จะด่านสุดท้ายสำหรับมงกุฎที่3แล้วครับ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า นี่แน่ สรุปก็คือแคสลี่กับอิซานากิไม่ได้เอามาใช้เลย <laughs> นี่ เจอตองยอง เอ้ยไม่สิไอตัวนี้มันธาตุลอย มันไม่ใช่ธาตุขาว เคยมีน้องคนนึงถามนะว่าพี่เคยเห็นพี่เห็นมันลอยหรือมันเดินล่ะ <laughs> เออมันก็ดูง่ายเนาะ แต่สุดท้ายแล้วครับสำหรับ3มงกุฎ มาเซ เอ๊ะเพิ่งเห็นว่า แมวเพนกวินเนิร์ดนี่หน้าคล้ายๆกับ ครูปรีชา <laughs> ช่างมันช่างมัน ลุยต่อดีกว่า นี่รีบจบครับ แต่ว่าแมวรถไฟนี่คือตุยง่ายนะ แต่ว่าความเร็วนี่ต้องยกให้เลยเห็นปะ นี่อะไรแบบๆวะ โดนทุบทีเดียวตุยเลย เน้นเอาไว้เก็บ สมบัติก็ได้นะ ไม่ drop เลยอ่ะ3มงกุฎแล้วยังไม่ drop แมวให้ผมเลยอ่ะ มา4มงกุฎครับรอบนี้มีเงื่อนไข พิเศษแลจริงด้วย ต้องมานั่งจัดทัพแมวกันใหม่อีกแล้วทุกคน ความยากกำลังจะ กล้ำกลายเข้ามาแล้ว เลือก unit ก่อนนะครับพิเศษแล ส่วนใหญ่เป็นธาตุขาวนะ จะมีธาตุลอยแค่อ๋อแล้วก็จะมีธาตุดำ ธาตุดำนี่ก็คือจะเป็นในด่านสุดท้าย รองสุดท้ายจะเป็นธาตุลอยนอกนั้นก็จะเป็นธาตุขาวเนาะ ต้องเอาแมวที่เก่งกับธาตุขาวสู้ก็คือไอแมวรถเข็นอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไล่แต่ทางด้านหลังไปแล้วกัน นี่แมวตัวนี้เอาเข้าก่อนเลย แต่ว่าระยะการโจมตีมันโจมตีใกล้เกินไปไหม ต้องเอาแมวที่แบบ โจมตีได้ค่อนข้างเร็วค่อนข้างไวอะไรแบบนี้นะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกธาตุอะไรประมาณนั้น เอ๊ะแมวตัวนี้มันร่างจริงมันคือร่างอะไร อ๋อชะลอศัตรูสีแดง อ๋อแมวแม่มด แมวซัมจั๋ง ใส่บอกไหม เอาไปจก แมวจก <laughs> สมัยก่อนผมเรียกแมวจกไง บาฮามุดมา เอาไว้ตีเร็วนะครับ วาคิลี่ด้วย แมวยีราฟ แมวเล็กไททัน น่าเอาเข้าทีมไหม มันจะเก่งเท่ากับแมวไททันไหม ลองดูไหม อัพไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้ในสถานการณ์ไหนนะ เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกร่างจริงเลย มันยังอยู่ในร่างสองไง เอาแมวเล็กขาสวยไปลุยไหม ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทดลองนะทุกคน เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่า จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ บอมเบอร์ แมวกวักเข้าทีมไหมให้ตังค์มันเพิ่มไวหน่อย อาจจะไม่มากแต่ว่าก็ช่วยเพิ่มได้อยู่ ไฮเปอร์มิสเตอร์ดีกว่า กระแทกแรงดี ไม่ใช่กระแทกแรงเติมไวดี อ่ะลองดูครับ ประชุมตลอดสัปดาห์ มันก็ไม่ได้ไวมากนะจริงๆเหมือนที่คุณพีพีบอกไว้นะครับ เดี๋ยวเรารอมิสเตอร์ ไฮเปอร์มิสเตอร์ พุ่งไปเลยตีป้อมอย่างไว เอา ไฮเปอร์บอกยังไม่ทันได้โจมตีป้อมเลยป้อมแตกแล้ว มาแต่ต่อมาครับ เพื่อนร่วมงานไม่ทำงาน หักเงินเดือนสิครับรออะไร กระโดดยงยงมา ตึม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  นี่ เออนี่ <laughs> ใช้ไฮเปอร์มิสเตอร์ก็จบเรื่องแล้วเนี่ยเห็นไหม แต่ว่า damage ไม่ได้แรงมากนะไฮเปอร์มิสเตอร์เนี่ย แต่ถ้าหมายถึงว่าแบบมาเติมทีมให้ไวขึ้นเนี่ยผมว่าไฮเปอร์มิสเตอร์ก็โอเค มี combo เห็นปะมี combo ซอมบี้ตัวหนึ่งนะ พลังการวิจัย เอ๊ะวิจัยนี่คือแบบจัดการซอมบี้แล้วเงินขึ้นปะ ใช่ไหม เอาลองดูไหมลองดู combo นี้หน่อยไหม โอเคมา คิดว่าผมจะสู้ไหวไหมทุกคน มันไม่ได้ยากหรอกกลางๆอ่ะมันจะไปยากไอ้ตรงหลังๆนี่แหละ แต่ผมว่าด่านนี้เหมาะกับมือใหม่นะไม่ได้ยากอะไรมากครับ นี่ นี่เพนกวินมันโจมตีเร็วกว่าว่ะ แต่จริงๆนะ เวลาที่เราเล่นโดยใช้แมวแรงพิเศษแล้วก็แรแมวส่งของนี่คือเยี่ยมมาก เหมาะกับการเอาเข้าทีมมากอะ มิสเตอร์อัพเป็นเลเวล 30 ดีไหม ขนาด 20 ยังแรงเลยอะ 30 น่าก็น่ากำลังดีนะครับ น่าจะช่วยทีมได้เยอะ มารอบนี้อัพ ไฮเปอร์มิสเตอร์แบบเลเวล 30 แล้วนะ น่าจะช่วยได้ มากขึ้นมั้ง damage อาจจะแรงขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้นะ ตุ่ม เอ้า ยิง 3 ครั้งเนี่ย <laughs> แล้วอาจจะมีความถึกขึ้นก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้อัพมานี่อาจจะแบบถึกน้อยลง ไปยิงป้อม ตุบตับ ตุบตับ เฮ้ยสังเกตไหมผมยังไม่ได้ แมวมนุษย์เงินเดือนเลยอะสรุปคือผมต้องใช้สมบัติจริงๆเหรอ โหนี่โอกาสแบบให้โอกาสหลายด่านแล้วนะ เนี่ยจะจบ คือกำลังจะจบด่านสุดท้ายแล้วครับ จะถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไม่ได้แมวเลย ทำไมอะ เนี่ยใกล้แล้วเห็นไหม สรุปก็คือผมต้องกดใช้สมบัติสินะ เลเวลเริ่มต้นปืนใหญ่ เอ้า มี2 combo เหรอ ราเมนก็ใช้กับซอมบี้ได้เหรอ ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย คือผมไม่ค่อยได้เช็ค combo ทุกคน อันนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็เลยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นผมใช้ combo อะไรเท่าไหร่นะ ที่ผมจำได้มีอยู่2 combo ครับ นั่นคือ1 combo แมวกวักกับ combo 2ก็คือ <laughs> combo แมวส้มยิงเพราะอะไร เพราะว่ามันใช้แค่ตัวเดียวไง อ๋อ เพิ่งรู้ว่าราเมงกับ แมวซอมบี้ทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ ไฮเปอร์มิสเตอร์กับซอมบี้นะครับ ไม่ drop อีกแล้วอ่ะ นี่ด่านสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ ลองดูทุกคน จะได้หรือไม่ได้ มาลุ้นไปด้วยกัน เฮ้ยแต่จริงๆนะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอ่ะ ใช่ไหม รู้สึกเหมือนกันไหม หรือผมคิดไปคนเดียว เพราะว่าผมไปเล่นด่านซูเปอร์เมทัลสลักมา อันนั้นคือยากจริง กว่าจะชนะได้นะครับ ยังโหด แต่เราก็ผ่านมันมาแล้วนะครับ ถามว่าจะกลับไปเล่นไหม ไม่ ไม่น่าจะไหว เพราะว่าตอนนี้เราได้ของมาครบแล้วไง แล้วก็ผมเก็บภารกิจ รายเดือนมั้ง คือเป็นภารกิจอีเวนต์นะครับ ก็ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้งานเรียบร้อยแล้ว <laughs> หมดเกลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยนะ คุณค่าในนาทีสุดท้ายมาแล้ว ธาตุดำ เจอบาฮามุดหน่อยเป็นไง โอ้โห ดูดิ ที่ตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะแหมอึดถึกจังเลย พออยู่ฝั่งเราอ่ะ โดนโจมตีไม่กี่ทีปิว แม่มันน่าบ่นไหม หลายตัวเลยนะ แมวผู้เฒ่าก็เช่นเดียวกัน ยังถึก พออยู่ฝั่งเรานี่คือแบบ <sighs> อย่าไปพูดถึงมันเลย ช้ำใจ แล้วก็จะช้ำใจกว่าถ้าชนะด่านนี้แล้วยังไม่ได้แมวมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ทะเด ไม่ได้ แล้วยังไง สรุปก็คือต้องกดใช้สมบัติ อ่ะ ได้ อ่ะ โอเค อ๋อ มนุษย์เงินเดือนว่ะ ก็ถูกแล้วนี่ แมวมนุษย์เงินเดือน โอเค ขอดูหน่อย อุ๊ย อันดับแรงขึ้นแล้วครับ แม็กที่60แล้วนะ แมวแร ต่อไปก็คืออะไรอะ แมว super rare จะอัปเกรดถึง max 50ได้อะ โอเคเลย อัปเกรดแมวครับ ขอดูแมวใหม่หน่อยสิ แมวแร มนุษย์เงินเดือน หน้าตาเป็นอย่างไร นี่ไง เก่งกับแดง โห แดงอีกแล้วเหรอ อยากดูร่าง10 ร่าง2เป็นไงอะ แต่ได้แมวแค้น สาปแช่งพวกมันให้หมด <laughs> โอ้โห โหดแท้ เอ้ย ภารกิจสำเร็จคืออะไรอะ อัพ ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าต้องอัพเลเวลถึงเลเวล10ถึงจะสำเร็จภารกิจนะครับ ขอดูรูปร่างจริงๆหน่อยสิก่อนจบคลิป อยู่แมวแล นี่ไง เก่งกับธาตุแดง อ๋อมีกระแทกด้วย ก็โอเคนะ โห ดูดิ ถือค้อนมาด้วย
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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